ครับผม วิดีโอนี้ผมจะสอนการติดตั้ง เครื่องซักผ้าติดกล่องหยอดเหรียญนะครับ สำหรับติดกล่องเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี่ง่ายมากนะครับผม ถ้าเป็นกล่องแรกกล่องสองจะไวมากครับผม เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากกล่องที่เขาให้มามีแค่นี้ครับ เราก็จัดการยึดน็อต4ตัวครับยึดน็อต4ตัวเนาะเริ่มจากข้างแรกยึดน็อต4ตัว1 2 3 4ข้างล่างครับ เจาะรูแล้วก็ยึดน็อตธรรมดาหลังจากยึดน็อตติดกล่องเสร็จปุ๊บ ในกล่องตัวนี้ เราจะใช้กล่องตัวนี้ control บอร์ดเครื่องซักผ้าครับแทนปุ่มกดนะครับ หลังจาก เราหยอดเหรียญไปนะครับ สมมติกล่องนี้ ซื้อจากวันพัดครับให้เครดิตเขาหน่อยครับ วันพัด กล่องนี้สามารถชั่งผ้าได้ครับผม นี่ครับ ชั่งผ้าก็เลือกสวิตช์ตัวนี้เอาลงหมดนะครับ ส่วน dip switch นี้ก็ตั้งราคาเหรียญครับมันก็จะบอกไม่ใช่ครับ ราคาเหรียญ แล้วก็ หลังจากกล่องให้มาจะมีสายมาแค่นี้กับ หม้อแปลงครับหม้อแปลงแปลงไฟ220โวลต์เป็น12โวลต์มาเลี้ยงบอร์ดครับ ก็จะมีสาย2เส้นที่หม้อแปลงนะครับ สาย2เส้นหม้อแปลงตัวนี้สายดำไปเข้า220โวลต์ที่ นี่นะครับ เข้า220โวลต์นี่เลยครับ จำตรงจากขั้วปลั๊กได้เลยนะครับ220จากนั้นก็จะมี สายทั้งหมด1 2 3 4คู่ครับ4คู่ประกอบไปด้วย Reset นะครับ Reset Start Level Power ครับผม เราจะโยงสาย4เส้นเนี่ยไปโยงเข้าไปในบอร์ดเครื่องซักผ้าครับ Reset Start Level Power ครับเริ่มจาก Reset Reset สีดำขาวครับ ครับปุ่ม Power ถ้าเราดูไม่ออกว่าปุ่มไหนเราก็ดูหน้ากากครับ Power Start ระดับน้ำแล้วก็ปุ่ม Reset ปุ่ม Reset จะเอาไปใส่ที่ LED ดวงที่ติดครั้งแรกแล้วก็ดับเมื่อทำงานเสร็จครับตอนนี้ผมเลือกตัวนี้นะครับ ก็เปิดดูว่าตัวนี้ติด ตอนเราออนครั้งแรกตัวนี้ติดแล้วก็ดับ เริ่มจาก Reset ครับผมจะเข้านี้ครับผม หงายท้องมาเราจะเห็นปุ่มหลังจากเราผ่าตัวนี้ออกนะครับ ผ่าออกเราจะเห็นขาสองขาแล้วก็ สายสองเส้นนี้บัดกรีเข้าที่ขาของปุ่มกดนะครับ Reset เสร็จแล้วคู่ต่อมา Start ครับผม Start เขียวครับผม Power Start Start เขียวก็ผ่าออก ผ่าออกก็บัดกรีสองข้าง Power ครับก็ผ่าออกบัดกรีสองขาครับผม ระดับน้ำก็ผ่าออกครับผมบัดกรีสองขาแค่นี้ครับ จบการทำงานของการติดตั้งเครื่องซักผ้าครับ จะเห็นได้ว่าอธิบายไม่ถึง5 นาทีเสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็เราจะประกอบ
เออดีวะ
เสร็จ เราก็จะแกะปุ่มกดนะครับ แกะออกไม่ให้กดได้นะครับ เผื่อใครไม่อยากหยอดเหรียญมากดปุ่ม ปุ่มนี้จะเป็นกลุ่มด้านกดไม่ได้ครับ เพราะว่าเราผ่า ตัวนูนนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่าออกตัวนี้ เมื่อเราประกอบเสร็จเป็นตัวนี้จะกดไม่ได้ครับ เมื่อเราหยอดเหรียญแล้วปุ๊บก็จะทำงานอัตโนมัติครับ อันนี้ตั้งไว้ ใช้เหรียญ10 2เหรียญครับตั้งไว้20 บาท ครับ แค่นี้ครับ เมื่อเราหยอดเหรียญปุ๊บก็จะบอร์ดก็จะสั่งมา power start ระดับน้ำเรียกน้ำเข้าอัตโนมัติ ครับผม จบการทำงานนะครับผม